พี่หม่องพี่หม่องหนูไปเจอคอมเมนต์นี้มาเขาบอกว่าฝ้าอยากจะเกิดแต่โดนเมลามี่คุมกำเนิดซะก่อน
2-3 ปีที่ผ่านมานะพี่รีวิวเมลามี่เยอะมากเลยนะเขาเป็นสกินแคร์กลุ่มลดกระฝ้าใช่ไหมจะบอกว่ากระแสตอบรับคือดีมากเห็น inbox เราใช่ปะคือหม่องไม่ได้เช็คจากแค่เพจของตัวเองอย่างเดียวนะคุณอันนี้เช็คจากทางแบรนด์เองด้วยนะ8 ใน 10 ของคอนเทนต์ลดฝ้าหม่องต้องหยิบเขามารีวิวคุณเพราะจากสูตรของเขาเองที่ค่อนข้างดีแล้วก็ผลตอบรับที่ดีจากคนใช้งานบางคนอาจจะยังไม่รู้จักเมลามี่วันนี้ก็เลยอยากจะทำคลิปมาเช็ค5 step ปัญหาผิวที่เคลมว่าตอบโจทย์คนเป็นฝ้าที่สุดห้ามพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ มีใครก็จะอย่างนี้ไหมว่าจะดูแลผิวเนี่ยต้องให้เกิดปัญหาก่อนค่อยมาดูแล โดยเฉพาะพวกฝ้ากระจุดด่างดำ UV spot พวกเนี้ยค่ะ ยิ่งปล่อยทิ้งไว้ยิ่งเละยิ่งเกิดปัญหาฝ้าฝังลึกคุณรักษายาก เงินที่ใช้รักษาก็เยอะนะ อย่างที่หม่องเคยพูดหลายๆคลิปว่าฝ้ากระเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีแล้วเขาจะเป็นขึ้นมาเลยเขาใช้เวลาในการสะสมกว่าจะค่อยๆขึ้นมาจากผิวชั้นล่างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่านอนตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเป็นฝ้าเลยอันนี้ impossible นะ ด้วยกลไกของการเกิดฝ้าเขาจะเห็นได้ชัดเมื่อผิวเราสัมผัสกับแสงแดดใช่ไหมคุณ แสงแดดจะเป็นตัวกระตุ้นให้เมลาโนไซต์เนี่ยเกิดการสร้างเม็ดสี เขาก็จะมีการส่งสัญญาณเป็นทอดๆนะคะขึ้นมาผ่านเอนไซม์ที่ชื่อว่าไทโรซิเนสจนสังเคราะห์เป็นเม็ดสีเมลานินยังไม่พอนะเขาต้องมีการส่งต่อขึ้นมาที่ผิวด้านบนเพื่อให้เราเห็นเป็นกระฝ้าอีก เอาจริงๆแล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดฝ้าไม่ใช่แค่มีแสงแดดอย่างเดียวนะคุณปัจจัยเยอะ อันแรกเลยก็คือยาโดยเฉพาะยาในกลุ่มคุมกำเนิดนะคะ อันนี้ก็จะมีฮอร์โมนเพศหญิงชื่อว่าเอสโตรเจนเนี่ยที่กระตุ้นให้เม็ดสีผิวไวต่อแสงแดดเป็นพิเศษ ข้อ 2 ก็จะเป็นเรื่องของฮอร์โมนก็จะคล้ายๆกับตัวยากลุ่มคุมกำเนิดเลยคุณแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเจอในผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงตั้งครรภ์นะเนอะสังเกตไหมผู้หญิงบางคนเวลาที่ท้องก็จะเป็นฝ้า ข้อ 3 สกินแคร์สำคัญเช่นกันนะคะสกินแคร์หลายๆตัวมีโอกาสทำให้ผิวบางลงนะคะก็ทำให้เป็นฝ้าได้ไวอย่างเช่นไฮโดรควิโนนเขาก็เป็นสารต้องห้ามในเครื่องสำอางอยู่แล้วเนาะอายุมากขึ้นก็เสี่ยงเป็นฝ้าเยอะขึ้นนะเคยได้ยินคำว่าฝ้าวัยทองไหมหลายคนได้ยินมาถึงตรงนี้อาจจะท้อว่าปัจจัยในการเกิดฝ้ามันอยู่รอบตัวเราเลยอะแล้วฉันจะหนีฝ้าได้ยังไงเนี่ยวันนี้มาแชร์ trick รักษาฝ้าฉบับหายเร็วที่สุดแล้วไม่กลับมาเป็นซ้ำถ้าทำได้ตามนี้นะอย่างแรกเลยต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดและปัจจัยเมื่อสักครู่ที่หมอพูดมา 2 ยังไม่ต้องรอให้เป็นฝ้าใช้สกินแคร์ดูแลผิวไปได้เลยนะคะครีมกันแดดสำคัญมากขาดไม่ได้เลย ต้องเลือกให้ดีและทาให้ถูกวิธีด้วยนะคะถ้าคนที่เป็นฝ้าแล้วทำยังไง ก็จะมี2อย่างให้เลือกคือสกินแคร์กับหัตถการนะแต่หมอเชื่อว่าหลายคนมีงบที่จำกัดมีเวลาที่จำกัดนะคะเพราะฉะนั้นการใช้สกินแคร์มันเป็นอะไรที่ใช้ได้ทุกวัน เริ่มต้นด้วยราคาที่เบากว่า เราสามารถใช้ได้เองแล้วก็ดูแลตัวเองได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นใครเป็นฝ้าหมอแนะนำให้ลองมาดูที่สกินแคร์เราเป็น priority แรกก่อนที่จะขยับไปเป็นหัตถการ ซึ่งวันนี้ก็หยิบสกินแคร์ที่มี feedback เยอะที่สุดแล้วแหละนะคะในเพจเราเกี่ยวเรื่องของฝ้านะก็คือ Melami Anti Melasma Perfect White Serum and Spot Corrector นะคะย้ำอีกครั้งว่ารีวิวไปบ่อยมากเยอะมากก็ไก่ล้านตัวไปหาดูคลิปได้ เป็นตัวช่วยจบฝ้าซ้ำซากกระจุดด่างดำแบบ 4 in 1 ก็คือยับยั้งลดเลือนบำรุงป้องกันนะเพื่อให้เข้าใจง่ายคลิปนี้จะมา wrap up อีกทีโดยที่จะแยกเป็น step ให้ step ที่ 1 กับ step ที่ 2 มัดรวมเลยนะกลไกก็คือจะไปยับยั้งแล้วก็ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำสารที่ใช้เนี่ยมีชื่อว่าเมลาทิน X เป็นสาร whitening นวัตกรรมเอกสิทธิ์เฉพาะเมลามี่ว่าง่ายๆก็คือในไทยยังไม่เคยเห็นใครใช้เขาเป็นเจ้าเดียวที่ใช้นะนวัตกรรมนี้มาจากเกาหลีเขาสามารถที่จะยับยั้งการผลิตแล้วก็การส่งผ่านเม็ดสีเมลานินโดยถ้าเทียบการทำงานกับตัวอาบูตินที่นิยมในการรักษาฝ้าพบว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าอาบูตินถึง 80 เท่า มาช่วยปรับความสว่างของสีผิว โดยที่ไม่ทำร้ายเม็ดสีผิว สูตรนี้ไม่ได้มีแค่เมลาทิน X คุณเขามี Botanical Extract Complex B มาด้วย เป็นการรวมสารสกัดทรงพลังจากธรรมชาติมา 5 ชนิด มาช่วยผิวกระจ่างใสลดเลือนฝ้าลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็เสริมฤทธิ์การทำงานของเมลาทิน X นะคะให้ดียิ่งขึ้น step ที่ 3 จะเป็นตัวช่วยให้ผิวเนียนใสชุ่มชื้นก็เป็นตัวมาบำรุงอะเนอะเขาจะมีตัว niacinamide นะคะ niacinamide ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยผิวขาวใสค่ะก็คือยับยั้งการผลิตแล้วก็ส่งผ่านเม็ดสีเมลานินช่วยเพิ่มความกระจ่างใสลดรอยดำนะคะกลไกก็คล้ายกับแบบแรกแต่ step เนี้ยเขาจะใส่สารให้ความชุ่มชื้นมาด้วยก็คือตัวโซเดียมไฮยาลูโรเนตกลุ่มที่ 4 จะเป็นตัวช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดอันนี้เขามี SPF 20 นะคะคุณใส่ UV filter มา 2 ตัว ก็สามารถช่วยปกป้องผิวจาก UV ได้ในระดับหนึ่งในวันสบายๆที่เราไม่อยากทาอะไรเยอะแยะไม่ต้องเจอแดดเงี้ยค่ะก็สามารถทาได้เพราะว่าถึงแม้เราจะอยู่ในบ้านเขาก็จะมีพวกรังสี UV ต่างๆเนี่ยทะลุเข้ามาได้เช่นกันนะคะแต่มองย้ำตรงนี้ไว้นิดนึงว่าถ้าจะต้องออกแดดจริงจังก็ต้องทากันแดดซ้ำอีกทีนะที่พูดมาทั้งหมด4 step เป็นแค่มิติเดียวของเขาจริงๆเขายังสามารถดูแลผิวได้อีกหลายมิติเลยคุณลดฝ้าสะสมใต้ผิวลด UV spot อ่อนโยนต่อผิวเพราะว่าเขาไม่ทำให้ผิวบางลงนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ทำให้เกิดสิวด้วยรวมกันได้เป็นทั้งหมด5มิตินะคะก็เป็นอะไรที่แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้าซ้ำซากให้ดูตัวเนื้อครีมนิดหนึ่งคุณเป็นสีขาวขุ่นเกลี่ยง่ายนะคะสบายผิวคุณถึงจะดูเป็นตัวเนื้อครีมแต่ซึมไวนะคะแล้วก็ไม่เหนียวเนื้อนะอันนี้คือดีหลอดเขาจะมีหลายไซส์คุณอันนี้เป็นไซส์8กรัมหลอดบีบขนาดเล็กนะคะพกพาไปไหนมาไหนง่ายมากอย่างช่วงนี้เราจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะอันนี้คือขนาดเขาดีแล้วก็หลอดสีม่วงแดงก็ signature ของเขานะคะเห็นชัดเป็นสูตรที่รีวิวเองใช้เองกล้าบอกว่าถ้าไม่ดีจริงคงไม่รีวิวซ้ำหน้าหมองมีปัญหาไม่ได้เยอะมากปัญหาพอแบบกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักแต่มันก็กวนใจนะอย่างหมองแบบไม่มีฝ้าแต่ก็อาจจะมีกระบางๆนิดนึงมีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำมีรอยดำสิวอย่างเงี้ยค่ะภาพรวมหลังใช้ดีจุดดำๆดูจางลงผิวดูสว่างขึ้นแต่ไม่ใช่พลิกจากหน้ามือหลังมือแบบนี้นะไม่ใช่นะความรู้สึกโดยรวมโอเคค่ะใช้แล้วก็ไม่แพ้ไม่ระคายเคืองเมลามี่ถ้าเป็นไซส์ขนาด8กรัมนี่คุณราคา285บาทเองนะคะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครบนะคะใครที่อยากจัดยาวๆก็เอาไซส์ใหญ่ไปเลยคุ้มกว่านะคะหาซื้อได้ทั้ง Facebook แล้วก็ Shopee นะคะคุณ เป็นตัวที่ใส่ active มาเน้นลดฝ้าซ้ำซากมีสารสกัดมีวิตามินมีนวัตกรรมที่มีงานวิจัยมาครบดูแลผิวได้ครบทั้ง5มิติมองว่าคุ้มค่าน่าลองราคาไม่แรง3ใบแดงมีทอนนะเนี่ยถูกกว่าการไปทำหัตถการรักษาฝ้าแน่นอนคุณอยากให้ลองสตาร์ทจากสกินแคร์ลดฝ้าก่อนนะคะใครได้ผลยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องGURUCHECKวันนี้กูยังมองไปแล้ว